ห้ามสุ่มก่อนที่คุณจะดูคลิปนี้จนจบนะครับ คือมันเกลือ อ่า เหมือนวันนี้จะเป็นวันที่จะเสียตังค์อีกแล้วนะครับ อาวุธใหม่ได้เข้ามาอีกแล้ว ไม่ใช่อาวุธใหม่ดิ มันเป็น skin ของสกานะครับ ก็คือ skin ไททันนั่นเองนะครับ คุณดูนี่เลย น่าจะกลับมารอบที่สามหรือว่ารอบที่สองนี่แหละ ผมก็จำไม่ได้นะครับ และแน่นอนว่าผมไม่เคยได้ทุกรอบ เพราะว่าสุ่มไม่ได้ครับ มันหมดเยอะเกินไปก็เลยท้อ ในวันนี้ผมจะไม่ท้ออีกต่อไป ผมมีเพชรอยู่ตั้ง สามหมื่นอ่ะกลัวอะไรครับน้องๆ นี่ไงเพชรสามหมื่นนะครับ ก็แน่นอนว่าผมจะจัดสกาไททันตัว optic นะครับ ก็จะเป็นตัวที่ top ที่สุดใช่ไหมหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ตัวนี้คือเป็นตัวที่ดีที่สุด คือค่าสถานะอะไรก็โอเค โอเคหมดเลยนะครับ ทุกคนมีสีไหนแล้วบ้างบอกพี่ด้วยนะครับ บางคนนี่โอ้โห เอาทุกกระบอกอ่ะ คิดเอาโคตรตึงนะครับ มาดูกันว่าเราจะหมดกี่บาทในการสุ่มครั้งนี้ เดี๋ยวพี่ก็จะสรุปให้ฟังหลังจากที่สุ่มไปนะครับ ว่าจะหมดกี่เพชรกี่บาทนะครับฮึบกั้นใจเข้าไว้แล้วกดไลค์กดติดตามซะน้องๆ <laughs> มา รอบนี้จะไม่พลาดมันมาเก้าวันเองนะครับ คุณดูใครไม่ทันก็จบจัดนะครับ ซึ่งการสุ่มครั้งนี้ก็จะเป็นการสุ่มที่เอาสแตมไปแลกนะครับ ถ้าเราเกลือจากเอ่อตะข่ายอันนี้นะครับ ซึ่งมันจะมีสาม skin ให้เราสุ่มเอานะครับ แน่นอนว่าถ้าเกลือก็เอาสแตมไปแลกนะครับ ถ้าเกลือกว่านี้ก็จะเป็น เอช ดี จี นะครับ <laughs> โอเคครับ มาเราจะมาสุ่มหนึ่งครั้งกันก่อน เพราะว่ามันลดห้าเพชรนั่นเองนะครับ ลุยเลยละกัน ถ้าออกเนี่ยคุ้มจัดนะ นั่นไงไม่ออก ออก เอช ดี จี ปะโถหนึ่งร้อยห้าสิบได้สิบเอ็ดครั้งนะครับ มาลุ้นกันว่า จะได้อะไร สแตมหนึ่ง สแตมสอง สแตมสาม สแตมสี่ สแตมห้า สแตมหก สแตมเจ็ด สแตมแปด สแตมโอ้ยไม่ใช่เอ็กซิสตอล สแตมเก้า โอ้โห สแตมเก้าอัน มันท้อซะเหลือเกิน มันโคตรจะเกลือนะครับ แบบนี้ เมีย ไปครับ สแตมอีกแล้ว มันไม่ออกเลยเหรอ สามอันนะเนี่ย ไม่ออกอะไรเลยเหรอครับ โอ้โห มันเกลือจริงๆ แบบนี้มันเกลือจริงๆ ทุกคนดูเอา โอ้ my god ล็อกฮะแบบนี้ <laughs> กูรู้เลยว่ามึงล็อก มึงล็อกกูใช่ไหม <laughs> มึงล็อกกูใช่ไหม มาครั้งที่สามนะครับ คุณดู โอ้โห สามอัน อันใหญ่ๆเลย มึงไม่ออกกี่อันเลยหรอ แม่ล็อกเกินไปเปล่าลูกพี่ โอ้โห โอ้โห ว้าวผม คิดว่ามันน่าจะทำให้เราเอาสแตมเนี่ยไปแลก skin ปืนนะครับโอกาสที่จะออกน่าจะ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ปืนนี้นะครับน่าจะ ศูนย์จุดสอง ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ <laughs> กูว่างั้นแหละ น่าจะออกง่ายจริงๆอ่ะกดไปอีกที เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยไม่ออกเลยแม้แต่นิดเดียวนั่นไงล็อกฮะจะทำให้ทุกคนเชื่อว่ามันล็อกแน่นอนนะครับคุณดูนี่ไงเห็นไหมไม่ออกเลย อืม ไม่ออกเลยครับ เห็นไหมครับ มันค่อนข้างจะเกลือมากๆนะฮะสงสัยต้องได้ใช้เอ่อแต้มบุญแรกนะครับไม่ใช่สแตมดิเขาเรียกว่าแต้มบุญ หนึ่งร้อยแปดสิบเอออย่างเยอะเลยกดไปครับ มาลองเน็กดู ไม่ออกครับเน็กดูไม่มาเน็กดูไม่มีเน็กดูไม่มาอีกเน็กไป อยากบอกทุกคนว่าคิดดีๆก่อนที่จะสุ่มนะฮะบอกเลยเตือนไว้ก่อนนะครับก็เป็นกิจกรรมที่ค่อนข้างจะแดกเพชรมากๆเลยนะครับแล้วก็ ตังในกระเป๋าท่านนะครับอาจจะหมดไปในทันใดนะฮะเข้าใจเปล่าพี่จะสุ่มให้น้องๆได้ดูกันว่าจะหมดกี่เพชรนะครับยังไงก็ต้องได้แหละวันนี้ไม่ได้ไม่ยอมโอ้โห โอ้โห โอ้โห เฉย มึงไม่คิดจะออกเลยเหรอวะเอาจริง เออเนี่ยออกสิบก็ได้นะ มึงออกแบบ มึงล็อกเกินน่ะมันล็อกเกินแบบล็อกจัดๆน่ะถอยหรือ จะสู้ต่ออือหือได้ทีละหนึ่งอือหือได้เฮดิกีอือหือได้สแตม มันไม่ออกเลยมัน แบบ มันเหลือจะเสื้อไง คือแบบมันสามอันครับคุณดูหนึ่งสองสามมันมีตั้งสามอันอันมันเริ่มเทิมเท่าดวงตาเลยใหญ่กว่าดวงตาด้วยซ้ำ มันไม่ออกอะครับ ล็อกใช่ไหม น่าจะล็อกแล้วแหละดูทรง ไปครับไม่ยอมแพ้เลือดนักสู้ของเรา อ๋อ เจ็บใจจริงๆเลย มากดเลย อ่ะกดอีก ไม่ออกเห็นไหมคุณดู ออกไหมไม่ออกออกไหม ก็ไม่ออกเหมือนเดิมนี่ไงสแตมใกล้จะหนึ่งร้อยแปดสิบแล้วมากดอีกครั้ง โอ้โหอีกสามสแตมมึงก็ไม่ให้กูมึงก็ยังจะให้กูกดอีกเนาะ โอ้ยเอา กดไป ถือว่ากิจกรรมนี้ล็อกล็อกล็อก ล็อกหมดนะครับเราต้องได้สุ่มสแตมเพื่อไปแลกปืนสกาไททันนะครับไปแลกไปครับโอ้ได้มาแล้วใส่โย หมดเพชรเกินไปหรือเปล่ากิจกรรมนี้ confirm ให้แล้วนะครับมันล็อกนะมันไม่ออกให้ถ้าคนดูคนไหนที่สุ่มได้แล้วมันออกแบบง่ายๆเลยก็คอมเมนต์บอกพี่ด้วยนะครับพี่ขอความรู้หน่อยส่วนเอ่อ ไอ ดี พี่ก็น่าจะล็อกนะครับดูทรงแล้ว มึงเห็นเพชรเยอะหรือเปล่ามึงถึงล็อกกู ไปเถอะโอเคนะครับเพชรที่เราใช้สุ่ม skin ปืนของสกาไททันนะครับก็หมดที่ สองพันเจ็ดร้อยสิบห้า นะครับตีเป็นเงินก็ราวๆแปดร้อยบาทนั่นเองนะครับคุณดูทุกคนคิดว่ามันคุ้มค่าไหมกับ skin ปืนไททันตอนนี้อาวุธไททันของผมก็มีอยู่ในคลังเป็นที่เรียบร้อยและค่าสถานะของ skin สองอันเนี่ยมันคล้ายๆกันนะครับอันนี้ลดความเร็ว reload อันนี้ลด magazine อันนี้จะดีมากๆนะค่าสถานะแต่ว่าตัวนี้จะดีกว่าเพราะมันมีเจาะเกาะนะครับคุณดูมันดีหรือเปล่านะครับสมกับแปดร้อยบาทที่เสียไปหรือเปล่า แปดร้อยบาทเลยนะโอ้โหตอนเล่นเกมใหม่ๆคืออยากได้มากๆสกาตัวนี้ ได้สักทีนะครับเล่นมาเกือบสองปีแล้วมั้งสองปีสามปีหรือเปล่านะครับไม่แน่ใจ โอเคได้มาแล้ว สมดั่งปรารถนานะครับเอาละครับท่านผู้ชมก็คือผมเจอสกาแล้วโอ้โหคิดว่าจะไม่ได้เจอลูกรัก นี่ครับผมสกาเฮ้ย เสียงคนมาเฮ้ยใครมาเฮ้ย เออดูรัวจัดจัด นี่ เสียงอันไพเราะของสกาของผมมันลั่นเร็วจริงๆนะคุณดู ดูสิโอ้โหลั่นโคตรเร็วอ่ะเขาบอกกันอยู่เอาระยะไกลเลย โอ้ เบาจัดนะครับคุณดูเพราะว่ามันใส่เกราะแล้วก็อยู่ไกลมากๆเลย โอ้โหมันแรงกว่ากูอีก นี่แน่มามาเร็วมาเร็วมาช่วยกูด้วยมาช่วยกูด้วยตอนแรกคิดว่าคนเรานะ แต่ที่ไหนได้คนมันนะครับวิ่งมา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  เออล้มเออมันอยู่ข้างนอกมันอยู่ข้างนอกฮะ เออ กูฟังเสียงมึง เออตายซะไอ้โง่ฮัลโหลฮัลโหลครับมีใครมีเหรียญบ้างขอเหรียญหน่อย ใครมีเหรียญบ้างฮัลโหล อ่าได้ มึงไม่อันนั้นกูใช่ไหม มึงไม่อันนั้นกูใช่ไหม ไม่ให้เหรียญกูใช่ไหมเฮ้ไม่ให้เหรียญกูใช่ไหม ไม่ให้เหรียญกูใช่ไหม ไม่ให้เหรียญกูใช่ไหม ไม่ให้เหรียญกูใช่ไหมเฮ้ยมันไม่มีเหรียญกูดู โอ้โหจบจัดเออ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 โอ้ยลนลนลนอ้าวตายซะแล้วงั้นผมเอาซิปอัพเองก็ได้เชอไม่ง้อ โอเคเวลสองนะครับก็จะปิดปาร์ตนิดนึงเฮ้ยมีคนมีคนอยู่ข้างบนนะฮะไอเดิมหรือเปล่าไอคนเดิมนะเนี่ย ดูเหมือนไอคนเดิมนะ อยู่ข้างบนเออเออเชื่อเชื่ออุ้ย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 เกือบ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 ไปแล้วโอ้โหนี่ไงวิ่งมาเตลิดเตอร์เลย โอ้โห เกือบแตกนะน่ะ เกือบแตกนะน่ะ ไม่แตกเว้ย เออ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  เออมาดิ มาดิมาดิเมียมึงล้มมาเพื่อน โอ้เอ้าเฮ้ยไอโมโอ้โหกลางผิดที่เอ้า แล้วใครมาซ้ำกู ถ้าเขามีเกาะหนาๆก็ยิงเบาอยู่นะคุณดูแต่ว่ายิงลวงมากถ้างัดหัวนะครับโอเคนะครับถ้าใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามให้พี่ด้วยนะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะฮะคุณดูบ๊ายบาย